I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ โรเบิร์ตสันถามอาร์โนลด์ตอบนายตั้งใจแอสซิสต์หรือแค่ยิงแป๊ก อันดรูโรเบิร์ตสันแบ็กซ้ายสายบวกของลิเวอร์พูลโยนคำถามใส่คู่หูอย่างเทรนต์ อเล็กซานเดอร์โนว่าประตูที่ซาดิโอมาเน่ยิงใส่เวสต์แฮมยูไนเต็ดเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานั้นตั้งใจจะแอสซิสต์ให้เลยหรือจริงๆแล้วแค่ยิงแป๊กในเกมที่หงส์แดงลิเวอร์พูลเฉือนเอาชนะผู้มาเยือนได้อย่างยากลำบากด้วยสกอร์ 1-0 จากประตูชัยของพรณเดชที่เกิดขึ้นตอนนาทีที่ 27 ของเกมจากการแอสซิสต์ขั้นเทพของเจ้าหนูเทรนต์ซึ่งจังหวะทุกอย่างมันลงตัวทั้งหมดเลยนะครับเพราะนอกจากจะแรงเร็วและแม่นยำยังทำให้กองหลังและผู้รักษาประตูคู่แข่งกักกันเองจนเข้าสกัดพลาดอีกด้วยผมมีความสุขที่เราสามารถเจาะเอาประตูคู่แข่งจากเกมที่ยากๆแบบนี้ได้และมันก็ช่วยให้ทีมคว้า3แต้มตามที่ตั้งเป้าหมายเอาไว้สำเร็จหวังว่าผมจะทำแอสซิสต์เพิ่มได้อีกเยอะๆไปจนจบฤดูกาลเจ้าหนูเทนกล่าวกับสกายสปอร์ตและทันทีที่พูดจบนะครับโรเบิร์ตสันที่ยืนอยู่ข้างๆระหว่างการให้สัมภาษณ์ก็สวนขึ้นมาทันทีว่าเฮ้ยลูกนั้นไม่ใช่ว่านายยิงแป๊กเหรอเพื่อนซึ่งเทนก็ตอบกลับมาพร้อมกับหัวเราะร่อนๆว่าแต่ก็นับเป็นแอสซิสต์ใช่ไหมล่ะพวกเขานับให้ฉันอยู่แล้วนี่อย่างที่โรโบพูดไปนั่นแหละผมไม่สนว่าการแอสซิสต์มันจะเกิดขึ้นจากรูปแบบไหนก็ตามเหมือนกับว่าเป็นการยิงแป๊กหรือว่าตั้งใจจ่ายนะครับแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือพวกเราพยายามทำทุกอย่างเพื่อช่วยทีมให้คว้าชัยชนะในทุกๆแมตช์อยู่แล้วเราสองคนภาคภูมิใจกับบทบาทสำคัญนี้มากๆเพราะไม่ใช่ผู้จัดการทีมทุกคนที่จะวางแท็กติกให้ฟูลแบ็กทั้งสองข้างได้รับหน้าที่เปลี่ยนผลแพ้ชนะด้วยการบุกเต็มพิกัดแบบเจอร์เก้นคล็อปบอกตรงๆผมมีความสุขเหลือเกิน เจอร์เก้นคล็อปยันอาร์โนไม่ใช่กองหลังที่เล่นเกมรับห่วยอย่างที่โดนวิพากษ์วิจารณ์ เจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลออกมายืนยันว่าเทรนต์ อเล็กซานเดอร์โนแบ็คขวาจอมลุยไม่ใช่กองหลังที่เล่นเกมรับห่วยอย่างที่ใครหลายคนวิจารณ์เพราะในเกมพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้พวกเขาเพิ่งโดนคู่แข่งยิงไปเพียงแค่ 20 ลูกเท่านั้นเอง ถามผมว่าผมประหลาดใจไหมที่เทรนต์ อเล็กซานเดอร์โนมีส่วนช่วยให้เราเสียประตูน้อยเป็นอันดับที่ 3 ในศึกพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้คำตอบก็คือโคตรเซอร์ไพรส์เลยล่ะเจอร์เก้นคล็อปกล่าวกับสกายสปอร์ตแต่ถึงจะไม่ยอมเชื่อแค่ไหนก็ตามแต่มันก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงความจริงที่ว่าผมมั่นใจในตัวเด็กคนนี้มากๆและยกให้เขาเป็นกุญแจสำคัญของทีมไปได้อยู่แล้วฟังกันชัดๆอีกครั้งนะถ้าหากเทนเล่นเกมรับห่วยแตกจริงๆอย่างที่หลายคนวิพากษ์วิจารณ์เอาไว้แล้วก็ผมก็คงไม่ให้เขาลงสนามตั้งแต่แรกแล้วล่ะอย่างน้อยก็ไม่ใช่แบ็คขวาแน่นอน หากว่ากันตามช่วงอายุเขายังเป็นนักเตะดาวรุ่งอยู่เลย และมีพัฒนาการสูงขึ้นไปแบบก้าวกระโดดในทุกๆด้านอีกด้วย โดยเฉพาะการเล่นเกมรับที่ผมเน้นเป็นพิเศษคำถามก็คือ อนาคตคุณคิดว่าเขาจะเก่งกว่านี้ได้อีกไหมล่ะ ผลลัพธ์ที่แท้จริงมันถูกพิสูจน์ออกมาแล้วว่าเทนต์ไม่ใช่แบ็คขวาที่เล่นเกมรับห่วยแตก อย่างที่หลายคนวิพากษ์วิจารณ์กันสนุกปาก เขาไม่ใช่ปัญหาของลิเวอร์พูลเลยแม้แต่นิดเดียว โอเค เราอาจจะต้องมีการวางแท็กติกให้ซับซ้อนมากขึ้น เพื่อช่วยซ้อนตำแหน่งของเขาเวลาเขาขึ้นเกมบุก แต่นั่นก็เพื่อประโยชน์สูงสุดของส่วนรวม เพราะผมรู้ดีว่าเท้าขวาของเทรนต์มันมีคุณภาพสูงมากพอที่จะช่วยให้ทีมได้ประตู และมันจะอันตรายกว่าปกติหลายเท่าหากไม่ต้องพะวงเรื่องอื่นเวลาขึ้นเกมบุกฮะ เจเกนคล็อปยันดิโกโชตาและลุยดิอาร์ตคือกุญแจสำคัญที่ช่วยให้หงแดงลิเวอร์พูลลุ้นคว้า 4 แชมป์ เจเกนคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลให้สัมภาษณ์อย่างไม่มีกักว่าการซื้อกองหน้า 2 คนอย่างดิอาร์ตกับโจต้าเข้ามาเสริมทัพทั้งที่มีสุดยอด 3 ประสานอยู่แล้ว มันคือกุญแจสำคัญที่ช่วยให้ทัพหงแดงได้ลุ้นถึง 4 แชมป์ในโอกาสนี้ พูดกันตามตรงเลยนะครับ การซื้อกองหน้าตัวใหม่อย่างดิโกโจต้าและลุยดิอาร์ตคือเรื่องจำเป็นสุดๆ เพราะเราไม่สามารถพึ่งพาเฉพาะซาร่ามาเน่เฟอร์มิโนเพียงแค่ 3 คนได้ตลอดเวลาหรอกเจเกนคล็อปกล่าวกับสกายสปอร์ตจริงอยู่ที่เรามีดิวอกโอริกี้ไทคุมิมินามิโนะรอคอยโอกาสอยู่ในซุ้มม้านั่งสำรองในทีมชุดปัจจุบัน แต่ก่อนหน้านี้ก็มีชดันชากิลี่อีกด้วย ผู้ทำผลงานในหนักประทับใจทุกครั้งที่ลงเล่น ซึ่งพวกเขาก็มีส่วนช่วยให้เราคว้าแชมป์มาครอบครองได้มากมาย แต่เมื่อถึงจุดจุดหนึ่งเราต้องเติมคุณภาพ เพื่อเพิ่มความสดใหม่เข้าสู่ทีมอยู่ดี มันเป็นเรื่องการยกระดับความแข็งแกร่ง กับทีมงานสตาฟโค้ชของผมทำงานหนักมาก เพื่อสิ่งนี้และดูเหมือนว่าโจต้าดิอาร์ตจะเป็นดีลที่ประสบความสำเร็จ การเข้ามาของพวกเขาก็คือเครื่องที่ยืนยันว่าขุมกำลังเชิงลึกของลิเวอร์พูลมีความแข็งแกร่งอย่างแท้จริงแล้ว ซึ่งมันจำเป็นมากๆ หากเราต้องการลุ้นแชมป์ในทุกรายการที่ลงแข่งขัน ถ้าทีมของคุณไม่ใหญ่พอเอาแค่พรีเมียร์ลีกถ้วยเดียวก็แทบหมดหวังเลยด้วยซ้ำอย่าลืมนะครับว่าฤดูกาลนี้เราต้องแข่งขันในวันอาทิตย์ วันพุธ วันเสาร์ วันอังคาร วนแบบนี้ไปต่อเนื่องจนแทบไม่มีเวลาให้พักหายใจหายคอ ฉะนั้นหมดสิทธิ์ใช้ผู้เล่นชุดเดิมต่อเนื่องแน่นอน นอกเหนือจากการรักษาความฟิตแล้ว บางครั้งผมก็อยากให้ทีมมีอะไรแปลกๆ ใหม่ๆ ลงไปเซอร์ไพรส์คู่แข่งเวลาเจอกับเกมยากๆ เช่นเดียวกัน ซึ่งทั้งโจต้าและดีอาร์ตก็ถือว่าเป็นกุญแจสำคัญในจุดๆนี้ มาร์ตินเนลลี่เปิดใจและมีข่าวลือว่าอาจจะย้ายหนีอาร์เซนอลไปซบลิเวอร์พูลกาเบรียล มาร์ตินเนลลี่ดาวยิงอนาคตไกลของอาร์เซนอลให้สัมภาษณ์เปิดใจแล้วว่าหลังตกเป็นข่าวลือนะฮะว่ากำลังถูกลิเวอร์พูลตามจีบไปเสริมทัพในฤดูกาลหน้า อาร์เซนอลในชุดปัจจุบันเป็นทีมที่เต็มไปด้วยนักเตะอายุน้อยๆมากๆเลยครับแต่ละคนต่างก็พร้อมและมีพรสวรรค์สูงอันสูงส่งและพวกเขาก็จะมีเวลาเติบโตไปกับความสำเร็จด้วยกันอีกเยอะแน่นอนวัยรุ่นบราซิลกล่าวกับ ESPN Sport และด้วยความที่ทุกคนทำงานได้ดีเกินคาดเกินที่คาดหวังเอาไว้จึงไม่ใช่เรื่องแปลกเลยที่จะได้รับความสนใจจากสโมสรอื่นๆแต่ผมอยากบอกว่านี่คือเป้าหมายของพวกเราเน้นเป็นพิเศษก็คือเรื่องการช่วยทีมคว้าอันดับท็อป 4 เพื่อกลับไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกให้ได้อีกครั้งไม่มากไปกว่านี้เลยด้วยความที่อาร์เซนอลห่างหายจากรายการอันทรงเกียรตินี้มานานหลายปีผมจึงอยากจะพาแฟนๆกลับไปยืนอยู่ในจุดที่เคยเป็นของพวกเราอีกครั้งฤดูกาลนี้ถือว่าใกล้เคียงมากที่สุดแน่นอนว่าผมกับเพื่อนๆยังมีเป้าหมายระยะยาวที่ยิ่งใหญ่ กว่านี้นะฮะได้วางเป้าหมายกันเอาไว้เพราะอาร์เซนอลคือสโมสรที่ใหญ่มีประวัติศาสตร์ยาวนานบนโลกแห่งฟุตบอลฉะนั้นแค่การคว้าอันดับที่ 4 นั้นไม่เคยพออยู่แล้ว สมมติว่าถ้ามีโอกาสนะผมอยากอยู่ค้าแข่งกับสโมสรแห่งนี้ไปตลอดทั้งชีวิตเลยด้วยซ้ำเพราะผมอยากประสบความสำเร็จคว้าแชมป์มากมายในฐานะนักเตะอาร์เซนอลทั้งหมดก็เพื่อตอบแทนความช่วยเหลือจากเพื่อนร่วมทีมและความรักจากแฟนๆที่มอบให้ล้วนๆเลยล่ะครับ สมบัติอันล้ำค่าซูเนสยกย่องแข้งหงรายนี้หลังทำผลงานสุดยอดในเกมเชือดขุนค้อนกรัมซูเนสนะครับตำนานนักเตะของลิเวอร์พูลออกมากล่าวยกย่องฟอร์มการเล่นอันสุดยอดของผู้เล่นหงแดงรายหนึ่งหลังเกมพรีเมียร์ลีกที่ทีมเก่าของเขาเปิดรังเฉือนเวสต์แฮมยูไนเต็ด 1-0 เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาครับ ลุยดิอาร์ตนักเตะที่ลิเวอร์พูลนะครับเซ็นสัญญามาเมื่อเดือนมกราคมซึ่งก็ได้รับการยกย่องอย่างสูงหลังจากเริ่มต้นชีวิตที่แอนฟิลด์ได้อย่างยอดเยี่ยมทางนี้ดิอาร์ตทำได้แค่ประตูเดียวจาก8เกมที่ลงเล่นตั้งแต่เข้าร่วมทีมหงส์แดงแต่เจ้าตัวกลับดูอันตรายอย่างต่อเนื่องและทำให้เจอร์เก้นคล็อปได้มีเครื่องมือใหม่ที่ช่วยให้ทีมมี3ประสานในแดนหน้าที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ปีกเจ้าโคลอมเบียทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมโดดเด่นครั้งในเกมพรีเมียร์ลีกที่เจอกับเวสต์แฮมเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาเขาสามารถสร้างผลกระทบต่อทีมได้ทันทีที่ย้ายจากปอร์โตมาร่วมทีมหงส์แดงในเดือนมกราคมดิอาร์ตได้ออกสตาร์ทในเกมพบกับเดอะแฮมเบอร์เคียงข้างโมเมดซาลาห์และซาดิโอมาเน่และเจ้าตัวใช้ความเร็วปั่นป่วนคู่แข่งได้ยอดเยี่ยมสร้างอันตรายอย่างต่อเนื่องขาดไปเพียงแค่การทำประตูเท่านั้นทำเอาแฟนๆลิเวอร์พูลทั่วโลกและในโลกออนไลน์ต่างออกมาชื่นชมไม่ขาดปากและฟอร์มการเล่นของเขาในนี้ยังทำให้อดีตนักเตะลิเวอร์พูลที่ตอนนี้ทำหน้าที่วิเคราะห์เกมให้กับ Sky Sports อย่างแกรมซูเนส อดที่จะยกย่องไม่ได้ เขาจะทำให้ทุกคนแฮปปี้ซูเนสกล่าวกับ Sky Sports เขาเป็นผู้เล่นที่ถ้าคุณเป็นกองเชียร์เขาจะทำให้คุณตื่นเต้นสุดๆเขามีความเด็ดขาดรวดเร็วเขาดุดันเขาทำในสิ่งที่ผู้คนรัก เวลาเขาเสียบอลเขาจะวิ่งกลับมาเขาจะเข้าสกัดเพื่อแย่งชิงกลับมาเขาวิ่งผ่านผู้คนเพื่อความสนุกสนานเขาเร็วเขาเด็ดขาดมีหลายสิ่งที่ผมชอบเกี่ยวกับเขาและระบบนี้มันเหมาะเจาะเหมาะสมอย่างสมบูรณ์แบบกับเขา เขาเป็นอีกคนหนึ่งที่อันตรายที่ลิเวอร์พูลมีกองหลังไม่ชอบเล่นกับคนที่สามารถแซงหน้าคุณได้ไม่ว่าจะด้วยความเร็วหรือโยกตัวหลอกแล้วแตะบอลหลบดูเหมือนว่าเขาจะมีทั้งสองอย่างเขาอันตรายสุดๆสมบัติอันล้ำค่าอย่างแท้จริงของลิเวอร์พูล นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับซึ่งเป็นรอบเช้านะครับของวันที่ 7 มีนาคมนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ